จะเฮ็ดนี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิป่น ผู้ใดมักเอามาตำแจ่วจั่งซี้ก็ได้จ้า เฮ็ดป่นก็ได้เด้อพี่น้อง เวลาเฮากินมันสิแซ่บ แซ่บคือหยังนี่เด้อ ขั่วจั่งซี้ ผู้ใดย่างไกล ขั่วหอมสามบ้านสี่บ้าน แบบนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บคือหยังนี่เด้อ ขั่วจั่งซี้ ผู้ใดย่างไกล ขั่วหอมสามบ้านสี่บ้าน แบบนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ ดักแด้บ้านเฮานี่ล่ะจ้า นี่ล่ะอาหาร สะเด็ดจากน้ำเนาะจ้า กะโดนเติบเนาะ ให้ขั่วเพิ่นแห้งๆ กะหอมเด้บาดนี้ หอม หอม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ ดักแด้บ้านเฮานี่ล่ะจ้า นี่ล่ะอาหาร เฮ็ดแต่กลิ่นซื่อๆ กะหอมคักแล้วเด้อพี่น้อง หอมกุ่นจ้า มาเด้อ ทุกคนล่ะจ้า ขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อที่รับชมคลิปวิดีโอกันเด้อจ้า จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อ ทุกกำลังใจจ้า จ้า หอมกุ่นจ้า มาเด้อ ทุกคนล่ะจ้า ขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อที่รับชมคลิปวิดีโอเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> หอมกุ่นจ้า มาเด้อ ทุกคนล่ะจ้า ขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อที่รับชมคลิปวิดีโอ ของแซ่บเด้อนี่ ของโปรด ขั่วอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า ขั่วไปขั่วมา ขั่วจนให้เพิ่นแห้งจาก ของแซ่บเด้อนี่ ของโปรด ขั่วอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า ขั่วไปขั่วมา ขั่วจนให้เพิ่นแห้งจาก ขอบคุณหลายๆ จ้า เฮ็ดอาหารก็เอาอาหารนี่ล่ะลง ทอดปลาก็สิเอาทอดปลานี่ล่ะลงจ้าพี่น้อง จ้า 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 ขอบคุณหลายๆ คลิปวิดีโอกันเด้อจ้า จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อ ทุกกำลังใจจ้า จ้า มาเด้อจ้า คันผู้ใดบ่มี จ้า จั่งซี้ล่ะ กินแบบบ้านๆ เฮาเนาะ เอามาขั่วก่อนจ้า อาหารเช้า <laughs> ขั่วดักแด้จ้าพี่น้อง เคยกินบ่น้อ มีบ่น้อ ทางบ้านพี่น้องมีกินคือทางพี้บ่น้อ อาหารเช้า <laughs> ขั่วดักแด้จ้าพี่น้อง เคยกินบ่น้อ มีบ่น้อ ทางบ้านพี่น้องมีกินคือทางพี้บ่น้อ คลิปวิดีโอกันเด้อจ้า จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อ ทุกกำลังใจจ้า จ้า ของแซ่บเด้อนี่ ของโปรด คั่วอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า คั่วไปคั่วมา คั่วจนให้เพิ่นแห้งจาก แซ่บคือหยังนี่เด้อ คั่วจั่งซี้ผู้ใดย่างไกล คั่วหอมสามบ้านสี่บ้าน แบบนี้ล่ะพี่น้อง หอมกุ่น จ้า มาเด้อ ทุกคนล่ะจ้า ขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อที่รับชมคลิปวิดีโอ แบบ เฮ็ดแต่กลิ่นซื่อๆก็หอมคักแล้วเด้อพี่น้อง ของแซ่บเด้อนี่ ของโปรด คั่วอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า คั่วไปคั่วมา คั่วจนให้เพิ่นแห้งจาก แซ่บคือหยังนี่เด้อ คั่วจั่งซี้ผู้ใดย่างไกล คั่วหอมสามบ้านสี่บ้าน แบบนี้ล่ะพี่น้อง อาหารเช้า <laughs> คั่วดักแด้จ้าพี่น้อง เคยกินบ่น้อ มีบ่น้อ ทางบ้านพี่น้องมีกินคือทางพี้บ่น้อ ของแซ่บเด้อนี่ ของโปรด คั่วอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า คั่วไปคั่วมา คั่วจนให้เพิ่นแห้งจาก บางคนก็มักทอดเนาะ แต่จารุวรรณบ่มักทอด เอามาคั่วแห้งๆจ้า โอ้ย ตำแจ่วตำป่นก็แซ่บจ้า นี่ล่ะอาหารเช้าพื้นบ้านของ อาหารเช้า <laughs> คั่วดักแด้จ้าพี่น้อง เคยกินบ่น้อ มีบ่น้อ ทางบ้านพี่น้องมีกินคือทางพี้บ่น้อ คลิปวิดีโอกันเด้อจ้า จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อ ทุกกำลังใจจ้า จ้า เอาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า เฮ็ดอาหารก็เอาอาหารนี่ล่ะลง ทอดปลาก็สิเอาทอดปลานี่ล่ะลงจ้าพี่น้อง จ้า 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 ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิป มาเด้อจ้า กินนำกัน ทุกคนล่ะจ้า ทุกคนเด้อ จ้า จ้า มาค่ะ มา ขอบคุณหลายๆที่รับชม ขอบคุณหลายๆจ้า เฮ็ดอาหารก็เอาอาหารนี่ล่ะลง ทอดปลาก็สิเอาทอดปลานี่ล่ะลงจ้าพี่น้อง จ้า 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 ขอบคุณหลายๆ แซ่บคือหยังนี่เด้อ คั่วจั่งซี้ผู้ใดย่างไกล คั่วหอมสามบ้านสี่บ้าน แบบนี้ล่ะพี่น้อง บางคนก็มักทอดเนาะ แต่จารุวรรณบ่มักทอด เอามาคั่วแห้งๆจ้า โอ้ย ตำแจ่วตำป่นก็แซ่บจ้า นี่ล่ะอาหารเช้าพื้นบ้านของ คลิปวิดีโอกันเด้อจ้า จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อ ทุกกำลังใจจ้า จ้า บางคนก็มักทอดเนาะ แต่จารุวรรณบ่มักทอด เอามาคั่วแห้งๆจ้า โอ้ย ตำแจ่วตำป่นก็แซ่บจ้า นี่ล่ะอาหารเช้าพื้นบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> สะเด็ดจากน้ำเนาะจ้า กะโดนเติบเนาะ ให้คั่วเพิ่นแห้งๆ กะหอมเด้บาดนี้ หอม ฮอดที่รับชมคลิป มาเด้อจ้า กินนำกัน ทุกคนล่ะจ้า ทุกคนเด้อ จ้า จ้า มาค่ะ มา ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม หอมกุ่น จ้า มาเด้อ ทุกคนล่ะจ้า ขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อที่รับชมคลิปวิดีโอเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า เฮ็ดอาหารก็เอาอาหารนี่ล่ะลง ทอดปลาก็สิเอาทอดปลานี่ล่ะลงจ้าพี่น้อง จ้า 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 ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมคลิป มาเด้อจ้า กินนำกัน ทุกคนล่ะจ้า ทุกคนเด้อ จ้า จ้า มาค่ะ มา ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมครับ เฮ็ดแต่กินซื่อๆ ก็หอมคักแล้วเด้อพี่น้อง ที่รับชมคลิป มาเด้อจ้า กินนำกัน ทุกคนล่ะจ้า ทุกคนเด้อ จ้า จ้า มาค่ะ มา ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ ดักแด้บ้านเฮานี่ล่ะจ้า นี่ล่ะอาหารเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> แซ่บคือหยังนี่เด้อ ขั่วจั่งซี้ผู้ใดย่างไกล ขั่วหอมสามบ้านสี่บ้าน แบบนี้ล่ะพี่น้อง คลิปวิดีโอกันเด้อจ้า จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อ ทุกกำลังใจจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เฮ็ดอาหารก็เอาอาหารนี่ล่ะลง ทอดปลาก็สิเอาทอดปลานี่ล่ะลงจ้าพี่น้อง จ้า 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 ขอบคุณหลายๆ สะเด็ดจากน้ำเนาะจ้า กะโดนเติบเนาะ ให้ขั่วเพิ่นแห้งๆ ก็หอมเด้บาดนี้ หอม หอม บางคนก็มักทอดเนาะ แต่จารุวรรณบ่มักทอด เอามาขั่วแห้งๆ จ้า โอ้ย ตำแจ่วตำป่นก็แซ่บจ้า นี่ล่ะอาหารเช้าพื้นบ้านของ สะเด็ดจากน้ำเนาะจ้า กะโดนเติบเนาะ ให้ขั่วเพิ่นแห้งๆ ก็หอมเด้บาดนี้ หอม หอมเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> มาเด้อจ้า คันผู้ใดบ่มี จ้า จั่งซี้ล่ะ กินแบบบ้านๆ เฮาเนาะ เอามาขั่วก่อนจ้า อาหารเช้า <laughs> ขั่วดักแด้จ้าพี่น้อง เคยกินบ่น้อ มีบ่น้อ ทางบ้านพี่น้องมีกินคือทางพี้บ่น้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า เฮ็ดอาหารก็เอาอาหารนี่ล่ะลง ทอดปลาก็สิเอาทอดปลานี่ล่ะลงจ้าพี่น้อง จ้า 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 ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ ดักแด้บ้านเฮานี่ล่ะจ้า นี่ล่ะอาหารเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> ที่รับชมคลิป มาเด้อจ้า กินนำกัน ทุกคนล่ะจ้า ทุกคนเด้อ จ้า จ้า มาค่ะ มา ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า เฮ็ดอาหารก็เอาอาหารนี่ล่ะลง ทอดปลาก็สิเอาทอดปลานี่ล่ะลงจ้าพี่น้อง จ้า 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 ขอบคุณหลายๆ เฮาเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน <laughs> แซ่บคือหยังนี่เด้อ ขั่วจั่งซี้ผู้ใดย่างไกล ขั่วหอมสามบ้านสี่บ้าน แบบนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บคือหยังนี่เด้อ ขั่วจั่งซี้ผู้ใดย่างไกล ขั่วหอมสามบ้านสี่บ้าน แบบนี้ล่ะพี่น้อง อาหารเช้า <laughs> ขั่วดักแด้จ้าพี่น้อง เคยกินบ่น้อ มีบ่น้อทางบ้านพี่น้อง มีกินคือทางพี้บ่น้อ หอมกุ่น